สวัสดีครับ ผมทศพล ดำเนินผลแนะบทสวดคาถาเคล็ดลับแห่งธรรม เมื่อเอ่ยชื่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ผมเชื่อว่าไม่มีใครในจังหวัดพิจิตรที่จะไม่รู้จักท่าน หลวงพ่อเงินเป็นเกจิอาจารย์ที่ทรงความศักดิ์สิทธิ์มาก เป็นที่เคารพบูชาของประชาชนทั่วไป แม้แต่ในบรรดาเกจิอาจารย์ด้วยกันแล้ว ยังไม่มีหลวงพ่อองค์ใดที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังเกินไปกว่าหลวงพ่อเงิน แม้ท่านมรณภาพมาแล้วตั้งแต่ปีพ.ศ. 2462 ชื่อเสียงของท่านก็ยังฝังแน่น อยู่ในความรู้สึก ความศรัทธา ของคนทุกชั้น วันนี้ผมจะนำพระคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มากของหลวงพ่อเงิน 9 บทเป็นคาถาโบราณ ซึ่งเสกเป่าแล้วจะบังเกิดความศักดิ์สิทธิ์มาก นำเสนอให้กับทุกๆท่านได้นำไปใช้ เชิญมารับชมเลยครับ 9 พระคาถาโบราณของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน คำว่าคาถาคือคำร้อยกรองคำสอนของพระพุทธศาสนา ถ้อยคำที่ร้อยกรอง ถ้อยคำที่ผูกไว้ ถ้อยคำที่ขับร้อง ท่อง สวด หรืออักขระข้อความที่เชื่อว่าท่องบน หรือเสกเป่าแล้วศักดิ์สิทธิ์ วันนี้ได้นำ9บทพระคาถาโบราณของหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน หลวงพ่อเงิน วัดบางคลานจังหวัดพิจิตร ท่านเป็นพระเถราจารย์ที่โด่งดังมากในอดีต แม้แต่เสด็จเตี่ยยังต้องเดินทางไปพบ เพื่อขอเป็นศิษย์เล่าเรียนวิชา ซึ่งกว่าจะได้พบเจอ อิทธิฤทธิ์ต่างๆ นานามากมาย ท่านเป็นที่นับถือของคนทั่วไป วัตถุมงคลที่ราคาค่อนข้างแพงและหายาก เป็นที่หวงแหนของทุกๆคน และแม้แต่รูปภาพที่ไม่ได้ปลุกเสก ยังเต็มไปด้วยอิทธิฤทธิ์ในด้านคาถาอาคมในแต่ละบทล้วนผ่านการใช้งาน เห็นผลกันมามาก สามารถใช้งานได้อย่างจริงจัง แท้แน่นอน พระคาถาของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรประกอบไปด้วยพุทธคุณอันศักดิ์สิทธิ์ ปกป้องคุ้มภัยอันตราย แคล้วคลาดปลอดภัย มีเมตตามหานิยม มีโชคมีลาภทำมาค้าขายก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป บทที่1 คาถาบูชาหลวงพ่อเงิน ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วสำรวมจิตกล่าวคาถาดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สิทธิพุทธังจิตจังมะมะผู้คนไหลมาณชาลิติสิทธิธัมมังจิตตังมะมะเข้าของไหลมาณชาลิติสิทธิสังฆังจิตตังมะมะเงินทองไหลมาณชาลิติฉิมพีจะมหาลาภังภวันตุเม บทที่สอง เป็นคำบูชาหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วสำรวมจิตกล่าวคำบูชา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะกะอะทิอะทิอะกะทิอะกะอะ วันทามิอาจาริยัญจะหิรัญยะนามะกังทิลังสิทธิทันตังมหาเตชังอิทธิมันตังวสาทลังสิทธิพุทธังจิตจังมะมะผู้คนไหลมาณชาลิติ สิทธิธัมมังจิตตังมะมะเข้าของไหลมาณชาลิติสิทธิสังฆังจิตตังมะมะเงินทองไหลมาณชาลิติชิมพลีจะมหาลาภังภวันตุเม บทที่สาม พระคาถาหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วสำรวมจิต กล่าวคาถาดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะพุทธังอรหังเมตตาจิตนะธัมมังอรหังเมตตาจิตนะสังฆังอรหังเมตตาจิตเอหิพุทธังปิยังมะมะผู้คนไหลมานะชาลิติเอหิธัมมัง ปิยังมะมะข้าวของไหลมานะชาลิติเอหิสังฆังปิยังมะมะเงินทองไหลมานะชาลิติชิมพีจะมหาลาโภภวันตุเม บทที่สี่ พระคาถาหลวงพ่อเงิน สำหรับคงกระพัน ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วสำรวมจิต กล่าวคาถาดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พระพุทธังพระเจ้าคงหนัง พระธัมมังพระเจ้าคงเนื้อ พระสังฆังพระเจ้าคงกระดูก โอมเพชรคงคาตีคงสวาหะ บทที่ 5 พระคาถาหลวงพ่อเงิน เวลาเดินทางไปไหนให้ใช้ภาวนา ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วสำรวมจิต กล่าวคาถาดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุสูสัง อะระหัง ภะคะวา บทที่ 6 คาถาหลวงพ่อเงิน สำหรับเมตตา ให้ตั้งนะโมสามจบ สำรวมจิตแล้วกล่าวคาถาดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มัคคยาเทวัง บทที่ 7 คาถาหลวงพ่อเงิน ฉบับย่อ ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วสำรวมจิตกล่าวคาถา ตัวพระคาถา ให้กล่าว9จบ ดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ณเงินมีมาณชาลิติณเงินไหลมาณชาลิติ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  บทที่ 8 มนต์มหาจินดา ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วสำรวมจิตกล่าวคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 จิตตกังจิตตโรมาจิตตังมะมะ จิตติสุหิ จิตติมานิมานิมาอิสัพเพชนาก็มาจิตติ อิติพหูชนา อิมนุสสาก็มาแห่งใจมนุษย์ก็มา สิตะอิทะอิอะ ไตอุสุ พระราชาวิลุตสุดยอดสอดอินทราชัยพุทธาคารอดสอดพระพุทธาสุขขังหิรัญยังวา อาคัญชายะ อาคัญชาหิ บทที่ 9 พระคาถาอโหสิกรรม แผ่เมตตา ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วสำรวมจิตกล่าวพระคาถาดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทโธกัมมังทามโมกัมมะจุติ สัมพุทโธ เป็นคาถา ที่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานท่านได้เจริญภาวนาทุกวันก่อนบิณฑบาตว่ากันว่าเป็นการแผ่เมตตาไปยังสัตว์โลกด้วย เมื่อจะท่องหรือจะใช้พระคาถาใดๆทุกๆพระคาถาจะต้องตั้งนะโมสามจบก่อนการใช้เวทมนต์คาถานั้นผลสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ก็ย่อมมีดวงจิตอันสำรวมเป็นสมาธิ และที่สำคัญที่สุดถือศีลห้าข้อ มั่นทำความดี สร้างบุญบารมี จะช่วยปกป้องคุ้มครองเราตลอดไป พระคาถาต่างๆ หากจะใช้ควรใส่บาตรถึงครูบาอาจารย์เจ้าของวิชา ให้ใส่ทุกวัน หรือมีโอกาสระลึกถึงครูเป็นประจำ ซึ่งก่อนจดจำ ก็ให้ใส่บาตรถึงครูบาอาจารย์เจ้าของวิชาที่เกี่ยว ขอประสิทธิ์วิชามิให้ขาด ใส่ได้ทุกวันหรือทำทานให้คนจนก็จะดียิ่งนัก หากตั้งจิตอธิษฐาน ข้อศีลใดหนึ่งข้อไปตลอดชีวิตก็ยิ่งขลังเป็นที่สุด พระคาถาหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ที่นำมาเผยแพร่ให้ชมกันทั้งหมดนี้ ประกอบด้วยพุทธคุณอันศักดิ์สิทธิ์ ปกป้องคุ้มภัย อันตรายแคล้วคลาดปลอดภัย มีเมตตามหานิยม มีโชคมีลาภทำมาค้าขายก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนท่านใด ได้รับฟังจะสะดวกใช้พระคาถาบทใด ในการกล่าวก็สุดแล้วแต่ความสะดวกของท่านครับ พระเครื่อง และคาถาของหลวงพ่อเงิน มีคำกล่าวว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ทั้งสุดยอดคาถาเมตตามหานิยม หลวงพ่อเงินวัดบางคลานสามารถปกป้องคุ้มภัยค้าขายร่ำรวยเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง พระเครื่องหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นับเป็นอีกหนึ่งในจำนวนของวงการพระเครื่องไทย ทุกรุ่นขึ้นชื่อว่ามีประสบการณ์ดีทั้งทางด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งปวง เมตตามหานิยม โชคลาภและค้าขายดีมาก ที่นิยมกันสุดๆมี4พิมพ์ คือรูปหล่อพิมพ์นิยม หล่อพิมพ์ขี้ตา เหรียญหล่อพิมพ์จอบใหญ่ เหรียญหล่อพิมพ์จอบเล็ก อายุการสร้างถึงวันนี้ประมาณ100 ปี นับว่านานพอสมควร ตำรากล่าวว่าหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา กับพิมพ์จอบเล็กสร้างขึ้นก่อนโดยฝีมือชาวบ้าน ส่วนพิมพ์นิยมกับพิมพ์จอบใหญ่สร้างขึ้นทีหลัง บทความที่กล่าวข้างต้นเป็นเรื่องราวของบทคาถา หลวงพ่อเงิน วัดบางคลานที่เป็นตำนานเล่าสืบกันมารุ่นสู่รุ่น มาเผยแพร่บารมีครูบาอาจารย์ เพื่อเผยแพร่บารมีครูบาอาจารย์เพื่อเป็นวิทยาทานแก่ทุกๆท่านสาธุสาธุสาธุ